ผมมีคำพูดเล็กๆน้อยๆฝากสำหรับคนที่เกษียณอายุ ข้อแรกท่านข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยท่านทำในความดีมาตลอดชีวิตท่าน รับใช้ประชาชน ที่สำคัญท่านไม่ได้โกงชาติโกงบ้านโกงเมือง ท่านรับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอบอุ่นในครอบครัว แล้วขอให้ท่านจงไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในทิศทางที่สำเร็จกิจการได้ทุกอย่าง ให้ท่านสมหวังสมประสงค์สมปรารถนา ผมมีแต่คำอวยพรมอบให้ขอให้ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระสยามเทวาธิราช ดลบันดาลให้ท่านมีความสุขหลังเกษียณ มีความสงบ ขอให้ลูกหลานท่านจงเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจากการเรียนหนังสือหรือว่าจากการทำงานหรือทำมากิน ส่วนท่านที่โกงชาติโกงบ้านโกงเมืองและเกษียณวันนี้ ขอให้ท่านมีแต่ความชิบหายหลังเกษียณ ไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว ขอให้ท่านอยู่ต่อไปด้วยความทุรนทุราย ขอให้รู้ว่าเงินทองที่ท่านแอบซ่อนเอาไว้ ทรัพย์สินที่ท่านแอบซื้อเอาไว้ หรือว่าหลักทรัพย์ต่างๆที่ท่านได้มาโดยมิชอบจากเงินที่ท่านโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่วมมือกับคนที่โกงชาติโกงบ้านโกงเมือง แล้วไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ปล่อยให้คนร้าย ปล่อยให้คนชั่ว ลอยนวลอยู่ในสังคมไทยโดยที่มีคุณอยู่หนุนหลัง ขอให้ท่านจงชิบหาย ชิบหาย ชิบหายตลอดไป แล้วขอให้เวรกรรมต่างๆเหล่านี้จงตกไปสู่ลูกหลานท่าน ลูกเมียท่าน ขอให้ท่านนอนหลับไม่มีความสุข เงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านใช้ ขอให้รู้ว่านั่นคือเงินที่ท่านโกง เงินที่ท่านให้ลูกไปซื้อรถราคาแพงๆ จ่ายให้เมียไปซื้อของแพง ขอให้รู้ว่าเงินนั้นคือเงินที่ผิดศีลผิดธรรม ก็คือเป็นเงินที่ผิดศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ขอประทานโทษนะครับ <coughs> ต้องพูดจาแรงหน่อย แต่ท่านที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องขอให้ท่านจงเจริญเจริญเจริญไป